ถ้าโดนเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดหักหลัง คุณจะทำยังไง ร้องไห้ฟูมฟาย หรือโพสต์ระบายในโซเชียล แล้วถ้าผมบอกว่ามีคนคนหนึ่ง เปลี่ยนการถูกทรยศที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ให้กลายเป็นสูตรลับในการสร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ล่ะ นี่ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชแต่นี่คือเรื่องจริงของหัวเรือใหญ่ที่ชื่อเตมูจิน เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พล็อตหนัง แต่มันคือซีรีส์ชีวิตจริงของเตมูจิน ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อสร้างตัวตนใหม่เป็นเจงกิสข่าน คือชีวิตแกดิ่งลงเหวแบบไม่มีสลิง จากลูกชายเบอร์หนึ่งกลายเป็นยาจกในชั่วข้ามคืน ต้องไปจับปลากับหนูนามากินประทังชีวิต คือถ้ามีแอปพลิเคชันส่งอาหารยุคนั้น แกคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าส่ง แล้วเผ่าของตัวเอง ย้ำ เผ่าของตัวเองที่เคยประจบสอพอพ่อแกก็ย้อนกลับมา ไม่ใช่มาช่วยนะ มาจับไปเข้าคุก แล้วคุกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ห้องขังชั้นดีนะ แต่เป็นขื่อคา ไอ้เครื่องทรมานที่ทำจากไม้ประกบคอ ประกบข้อมือ คือจะก้มจะเงยแต่ละที ก็ต้องขออนุญาตกระดูกสันหลังตัวเองก่อน เป็นการประจานกลางทุ่งหญ้าแบบสดๆ ท่ามกลางฤดูหนาวที่อุณหภูมิติดลบจนกระดูกแทบแตก และเสียงหมาป่าที่หอนหิวโหยอยู่รอบๆ มันคือการบีบเค้นให้คุณรู้สึกไร้ค่ากว่าเดรัจฉานซะอีก แต่ใครจะคิดว่าการโดนญาติเท การติดคุกสุดอนาถากำลังจะกลายเป็นหลักสูตรบริหารฉบับโหดภาคสนามที่แพงและเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา ในคืนที่มืดสนิท เตมูจินงัดทักษะพระเอกหนังบู๊หนีออกมาได้ แล้วไปซ่อนในแม่น้ำโดยโผล่มาแค่รูจมูก วินาทีนั้นเอง ซอคันชิรา คนจากเผ่าศัตรูดันเดินมาเจอ จบสิ้น โดนจับส่งกลับไปรับโทษ2เท่าแน่ๆ แต่เรื่องมันดันพลิกผันกว่านั้น ซอคันชิราไม่เรียกพวก แถมยังแอบช่วยให้หนีรอดไปได้อีก การช่วยเตมูจินในตอนนั้นมีโทษสถานเดียวนะครับ คือตาย ตายทั้งครอบครัว แต่เขาก็ยังเลือกที่จะช่วย เพราะอะไร อาจจะเพราะความถูกต้อง หรืออาจจะเพราะเขามองเห็นอะไรบางอย่างในแววตาของเด็กหนุ่มคนนี้ วินาทีนั้นนะครับ เตมูจินเหมือนโดนฟ้าผ่ากลางสมอง บทเรียนธุรกิจข้อแรกกระแทกเข้าหน้าอย่างจัง ไอ้คำว่าสายเลือดข้นกว่าน้ำน่ะ มันก็แค่น้ำเปล่าดีๆนี่เอง ญาติแท้ๆปล่อยให้ตาย แต่ศัตรูกลับยอมเสี่ยงตายมาเพื่อช่วย เขาเลยเข้าใจในทันทีว่าระบบเดิมๆที่ยึดตามนามสกุลน่ะ มันโคตรจะกลวง เหมือนบริษัทที่รับแต่เด็กเส้นเข้ามาทำงาน สุดท้ายก็เจ๊ง เขาเลยตัดสินใจสร้างบริษัทของตัวเองด้วยปรัชญาใหม่ ข้าไม่สนว่าพ่อเจ้าเป็นใคร ข้าสนแค่ว่าเจ้าทำอะไรได้ ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเขาไม่ใช่สินค้า แต่คือตัวเขาเอง คือภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำที่เชื่อใจได้ ไม่ใช่ดีแต่พูด ผู้ร่วมก่อตั้งคนแรกๆของเขาก็มาจากคนที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้เลย คนแรกคือโบออซู หนุ่มที่เจอข้างทางตอนม้าโดนขโมย คือคนแปลกหน้าแท้ๆ แต่พอเตมูจินเอ่ยปาก โบออชู กระโดดขึ้นมาแล้วบอกว่า ไปเพื่อน เดี๋ยวไปเอาม้ากลับมาให้ นี่แหละครับคนจริง ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ต้องมีหุ้น มีแต่ใจล้วนๆ อีกคนคือเจลเม คนนี้คือรุ่นบุกเบิกตัวจริง พ่อของเจลเม เคยเอาตัวเจลเมที่ยังเป็นทารกในผ้าอ้อม มามอบให้กับพ่อเตมูจิน พร้อมกับบอกว่าเด็กคนนี้จะขอรับใช้ลูกชายของท่านไปตลอดชีวิต และเขาก็ทำตามนั้นจริงๆ มีครั้งหนึ่ง เตมูจินโดนลูกธนูอาบยาพิษที่คอ เจลเมไม่ลังเลเลยที่จะใช้ปากดูดเลือดพิษออกมาให้ แล้วยังแอบย่องเข้าไปในค่ายของศัตรู เพื่อไปขโมยนมม้าหมักกลับมาให้เจ้านายกิน นี่มันยิ่งกว่าภักดี นี่มันคือรักแท้ นี่อาจจะเป็นบทเรียนเล็กๆว่า เพื่อนแท้ดูง่ายๆ ก็ตอนที่เราลำบากนี่แหละ ตอนสบายๆนะ ใครๆก็เป็นเพื่อนเราได้ทั้งนั้น แต่เส้นทางการสร้างบริษัทของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะเขาก็ต้องเจอกับเรื่องราวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกับคู่แข่งคนสำคัญที่สุด จามูคา จามูคาคือเพื่อนรัก คือพี่น้องร่วมสาบานของเตมูจิน แต่ทั้งสองคนมีปรัชญาการบริหารที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จามูคาคือตัวแทนของโลกเก่า พวกอภิสิทธิ์ชนที่เชื่อว่าตำแหน่งผู้นำต้องมาจากสายเลือดสูงส่งเท่านั้น ในขณะที่เตมูจินคือตัวแทนของโลกใหม่ พวกสร้างตัว ที่เชื่อว่าใครเก่ง ใครเจ๋ง คนนั้นแหละควรจะเป็นผู้นำ ความขัดแย้งของทั้งคู่เหมือนสงครามระหว่างบริษัทแบบเก่าที่มีแต่เด็กเส้น กับกิจการตั้งไข่ที่วัดกันที่ผลงานล้วนๆ และในการรบครั้งสำคัญ กองทัพของจามูคาที่เต็มไปด้วยแม่ทัพจากตระกูลสูงๆ ก็พ่ายแพ้ให้กับกองทัพของเตมูจินที่เต็มไปด้วยคนที่เคยเป็นทาสเป็นลูกช่างตีเหล็ก หรือแม้กระทั่งอดีตศัตรู มันคือการพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆเลยว่า ระบบของใครกันแน่ที่เจ๋งกว่า พอธุรกิจเริ่มติดลมบน ถึงเวลาขยายกิจการ เจงกิสข่านไม่ได้แค่ไปซื้อกิจการคู่แข่ง แต่แกเล่นยุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ทั้งหมด ข้อเสนอของแกง่ายๆ จะมารวมกับข้าดีๆ หรือจะให้ข้ารวมเจ้าเข้ากับพื้นดิน พอเผ่าไหนยอมแพ้ สิ่งที่เจงกิสข่านทำไม่ใช่แค่เปลี่ยนหัวหน้า แต่คือการผ่าตัดใหญ่องค์กรด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่าระบบทศนิยม แกสั่งสลายทุกเผ่า จับนักรบเผ่ากอ เผ่าขอ เผ่าคอ ที่เมื่อวานยังไล่ฆ่ากันอยู่เลย มายัดรวมกันในแผนกใหม่ขนาด10 คน แล้วตั้งหัวหน้าแผนกคนใหม่ที่ไม่ได้มาจากเผ่าไหนเลยในนั้น โอเค ทุกคน จากเนี้ยแผนกการตลาดไม่มีแล้วนะ คุณสมชายจากเผ่ากอ ย้ายไปนั่งข้างคุณสมศักดิ์จากเผ่าขอนะอ้อคุณสมศักดิ์คือคนที่เผาบ้านคุณสมชายเมื่อเดือนที่แล้วเอง ขอให้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะ ทำงานเป็นทีมแล้วทุกอย่างจะดีเอง คือมันพลิกแพลงมาก แต่ฉลาดมาก เพราะมันทำลายระบบพรรคพวก หรือการเมืองภายในจนสิ้นซาก ความภักดีต่อหัวหน้าเผ่าเก่าไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้เจ้าต้องภักดีกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ มันคือการไปบังคับให้สร้างความสัมพันธ์ใหม่แบบสุดขั้ว ลืมเรื่องการทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมไปได้เลย ที่นี่ไม่มี Trust Fall มีแต่ไว้ใจกู ไม่งั้นมึงตายเท่านั้น และท้ายที่สุดก็คือภักดีกับไอ้คนที่คิดระบบสุดปวดหัวนี้ขึ้นมา เจงกิสข่านคนเดียว แต่ระบบนี้มันมีอีกด้านที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ มันไม่ใช่แค่ระบบควบคุม แต่มันคือระบบสวัสดิการสังคมในตัว คือถ้าทหารในหน่วย10คนที่ตายในสนามรบ อีก9คนที่เหลือ มีหน้าที่ต้องดูแลภรรยาและลูกๆของคนที่ตายไป มันคือการสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าพี่น้อง เพราะชีวิตของครอบครัวตัวเองขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีม บางทีการจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ที่แข็งแกร่ง มันก็ต้องกล้าพอที่จะทุบโครงสร้างเก่าๆ ที่คอยจะสร้างปัญหาทิ้งไปให้หมด โอเค องค์กรใหม่พร้อมแล้ว แต่ที่เหนือกว่าคือทีมผู้บริหารของเขา นี่คือไพ่ตายที่ทำให้อาณาจักรอื่นสู้ไม่ได้ วัฒนธรรมองค์กรแบบผลงานล้วนๆ ไม่สนวุฒิไม่สนเส้น ในยุคที่คนอื่นเขาดูกันที่นามสกุล เจงกิสข่านดูที่ฝีมือ และแกก็พิสูจน์ให้ดูด้วยการสรรหาบุคลากรที่บ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ เจเบ คือมือธนูฝั่งศัตรูที่ยิงม้าของเจงกิสข่านร่วงในสนามรบ พอแพ้สงคราม เจงกิสข่านถามหาคนยิง เจเบ ก็เดินแมนๆออกมายอมรับ แทนที่จะโดนตัดหัว เจงกิสข่านกลับตบไหล่แล้วบอก คนจริงนี่หว่า ชอบชอบ มาทำงานกับข้าไหม แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพเอกซะเลย โอเค ในประวัติส่วนตัวคุณเขียนว่าความสำเร็จที่น่าภูมิใจ ยิงม้าหัวหน้าบริษัทคู่แข่งจนล้มงั้นเหรอ เฉียบ เริ่มงานได้เลยไหม คือถ้ามองดีๆ คนที่ไม่กลัวที่จะยอมรับความจริง แม้ว่าความจริงนั้นอาจทำให้ตัวเองถึงตายได้ คือคนที่เราสามารถให้ความไว้วางใจได้มากที่สุด นี่คือการมองคนทะลุเปลือกที่เฉียบขาดมาก แล้วยังมีซูบูไทลูกช่างตีเหล็ก ที่ถ้าอยู่สังคมอื่นคงจะต้องตีเหล็กไปจนตาย แต่กับเจงกิสข่าน เขากลับกลายเป็นสุดยอดนักวางกลยุทธ์ที่พิชิตไป 32 ชนชาติ ทั้งเจเบและซูบูไทเคยถูกส่งไปทำภารกิจทริปท่องแดนมรณะ ที่ต้องนำทหารม้าหลายหมื่นนาย บุกตะลุยไปรอบทะเลแคสเปียนเป็นเวลา 2 ปี ระยะทางหลายพันกิโลเมตร ไม่มีเครื่องนำทาง ไม่มีการส่งเสบียง แต่พวกเขาทำสำเร็จ มันแสดงให้เห็นว่าเจงกิสข่านไม่ได้แค่สร้างลูกน้อง แต่เขาสร้างผู้นำที่คิดเองได้ทำเองได้ มันสอนเราว่าเพชรอาจจะซ่อนอยู่ในกองโคลนที่ไม่มีใครสนใจก็ได้ หน้าที่ของผู้นำก็คือต้องมองให้ออก แล้วเอามาเจียระไนให้ถูกวิธี และเพื่อการันตีว่าวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้จะอยู่ต่อไป เขายังได้ก่อตั้งเคซิกหรือหน่วยองครักษ์ส่วนตัว แต่มันไม่ใช่แค่คนคุ้มกันธรรมดาธรรมดา มันคือโรงเรียนผู้นำที่โหดที่สุดในโลก คนที่จะเข้าที่นี่ได้ ต้องเป็นลูกหลานของแม่ทัพที่ภักดี หรือเคยเป็นทหารเลวที่โชว์ผลงานในสนามรบได้โดดเด่นสุดๆ พูดง่ายๆ คือ เป็นโครงการปั้นผู้บริหารระดับสูงแบบทางลัด ที่ข้อสอบปลายภาคอาจจะเป็นการรับธนูแทนเจ้านายใหญ่ ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูงตาม พวกเขาคือ DNA ขององค์กร คือกลุ่มคนที่จะถูกส่งออกไปเป็นผู้บริหารในแผ่นดินใหม่ๆ ต่อไปในอนาคต มีทีมที่เก่งที่สุดแล้ว แต่จะสื่อสารกันยังไงในอาณาจักรที่ใหญ่กว่ายุโรปทั้งทวีป เจงกิสข่านสร้างสิ่งที่เรียกว่ายาม หรืออินเทอร์เน็ตแห่งทุ่งหญ้า มันคือระบบสถานีม้าด่วนที่ทำให้ผู้ส่งสารวิ่งได้วันละ 200-300 กิโลเมตร คือส่งข่าวจากจีนไปยุโรป อาจจะเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตบ้านบางคนที่ยังใช้สายโทรศัพท์อยู่ก็ได้ นักเดินทางคนสำคัญสำคัญจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าไปซา แผ่นป้ายที่เหมือนบัตรเบ่งขั้นเทพในปัจจุบัน แค่โชว์ป้ายนี้ก็สามารถใช้บริการที่พักอาหารและม้าสดๆได้ฟรีตลอดเส้นทาง ข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้าทำหายแผนกบริการลูกค้าก็คือ ทหารหน้าโหดพร้อมดาบโค้งๆนั่นแหละครับ ไม่มีออกบัตรใหม่ให้แน่นอน แต่ที่เหนือกว่านั้นคือกลยุทธ์การตลาดแบบขู่กับปลอบระดับโลก แบรนด์ที่ 1 แบรนด์แห่งความบรรลัย นี่คือการตลาดแบบข่มขู่ขั้นสุด ก่อนจะบุก จะส่งสายลับไปปล่อยข่าวลือเว่อร์ๆกองทัพมองโกลสูง 3 เมตร กินคนเป็นอาหารเช้า มากันเป็นล้าน พอถึงเวลาก็เล่นใหญ่ จุดคบไฟเป็นหมื่นดวงให้ดูเหมือนทหารเยอะ เพื่อให้ศัตรูขวัญกระเจิงแล้วยอมแพ้ไปเอง นี่เป็นการตลาดแบบขู่ให้ซื้อ ไม่งั้นเจ๊ง แบรนด์ที่ 2 แบรนด์สันติภาพ ถ้าเจ้ายอมนะ แต่ถ้าเมืองไหนยอมเปิดประตูเมืองให้แต่โดยดี ก็จะได้รับการคุ้มครองภายใต้แบรนด์พรรคมองกีก้าทันที โจรผู้ร้ายโดนปราบเรียบ เส้นทางสายไหมปลอดภัย ค้าขายรุ่งเรือง เทคโนโลยีอย่างดินปืน และแท่นพิมพ์ที่เดินทางจากตะวันออกไปตะวันตก ความรู้ทางการแพทย์ เดินทางจากตะวันตกไปตะวันออก จนมีคำกล่าวว่า ผู้หญิงคนเดียวถือถาดทองคำเดินทางได้ทั่วอาณาจักร โดยไม่มีใครกล้าแตะ คือแกสร้างทางเลือกที่ชัดเจนมาก คุณอยากได้ความพินาศหรืออยากได้ความเจริญ เลือกเอา บางทีในชีวิต การสร้างทางเลือกที่ชัดเจนให้คนอื่น มันก็ทรงพลังกว่าการบังคับเขานะ และนั่นคือเรื่องราวของเตมูจิน เด็กหนุ่มที่โดนโลกกระทืบซะน่วม แต่แทนที่จะนอนจมกองเลือด แกกลับลุกขึ้นมา อ่านเกม แล้วพลิกกลับมาชนะทั้งกระดาน แกเปลี่ยนบทเรียนเลือดสาดมาเป็นตำราพิชัยสงครามทางธุรกิจที่ใช้ได้จริงจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ ก่อนจะจบมาเล่นเกมถ้าหากกันหน่อย ลองคิดกันเล่นๆว่า ถ้าเตมูจินไม่เคยโดนทรยศล่ะ ถ้าพ่อแกไม่ตาย แกก็คงเป็นแค่ลูกท่านหลานเธอ แห่งทุ่งหญ้าสเตปโตมาแบบสบายๆ ได้เป็นหัวหน้าเผ่าคนต่อไป ไม่เคยต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ไม่เคยเข้าใจความเจ็บปวดของการถูกหักหลัง พูดง่ายๆคือ โลกไม่เคยสอนมวยแกเลย สุดท้ายเจงกิสข่านก็อาจจะเป็นแค่หัวหน้าเผ่าเตมูจิน ที่วันๆก็คงบ่นแต่เรื่องคุณภาพนมม้าหมัก แล้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เพราะความสบายมันคือศัตรูตัวฉกาจของนวัตกรรมยังไงล่ะครับ บางทีการที่เราไม่เคยเจอปัญหาใหญ่ๆเลย มันอาจจะอันตรายกว่าการเจอปัญหาก็ได้นะ เรื่องของเจงกิสข่านมันสอนเราแบบตบหน้าเลยว่า วิกฤต การโดนเท การล้มเหลว มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือข้อมูลชั้นดีที่ชี้ให้เราเห็นว่าระบบเดิมๆมันห่วยตรงไหน เพื่อที่เราจะได้สร้างระบบใหม่ที่เจ๋งกว่าเดิม แล้วในชีวิตของคุณล่ะ มีความย่อยยับครั้งไหน ที่พอมองย้อนกลับไปแล้วต้องขอบคุณมัน เพราะถ้าไม่มีมันในวันนั้น ก็คงไม่มีคุณที่เจ๋งกว่าเดิมในวันนี้ ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย เรื่องใครเจ็บสุด เดี๋ยวให้มงเลย ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นนะครับ อ่านเรื่องเจ็บๆของพวกคุณแล้ว รู้สึกว่าเรื่องของเรามันเล็กน้อยไปเลย ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้และคิดว่าเพื่อนคุณก็น่าจะชอบ ก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจ และแบ่งปันไปให้เพื่อนคุณดูด้วย และที่สำคัญ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ